แม่ค้าไล่ระทึกหลังเจอสาวสองตัวแสบ เคยหลอกโอนเงินซื้อของแล้วสลับสลิปบัญชีก่อนจะขอเป็นเงินสดแล้วเผ่นหนีไป ไม่นานย้อนกลับมาในตลาดเทศบาลนครยะลาที่เคยก่อเหตุไว้ พ่อค้าแม่ค้าจำได้ วิ่งไล่จับเจ้าตัวเป็นหนีหวิดโดนประชาทัณฑ์แม่ค้าพ่อค้าเตือนให้ระวัง ก่อเหตุมาแล้วหลายคน วิธีการทำทีมาซื้อของที่ราคาถูก แต่ให้ดูสลิปของเก่าที่ราคาแพง ขอเงินคืนเป็นเงินสดก่อนจะทิ้งของไว้ แล้วหลบหนีไป ตำรวจเตรียมตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด หาผู้ก่อเหตุ รอผู้เสียหายเข้าแจ้งความจะดำเนินคดีทันที
น้อง โอนเงินให้น้องทำไมวันก่อน
โอนเงินไหนอ่ะ
โกงเงินน้องทำไม
โอนเงินน้องไหน
ที่ร้านขายไก่อัน
น้องไข่ไก่ไหน
ร้านขายไก่เนาะ
ไม่ได้โกง
โกงแล้วทำไมไม่โอนเงินคืนให้น้อง
ไม่ได้โกง
ทำไมไม่โกงน้องไม่ได้โอนน้องไม่ได้โอนให้น้องสาวเราที
ไปอยู่ไป
ไป
ไม่ต้องมีนั้นเลย
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องไลฟ์สดนะ
ไม่ได้ไลฟ์ หนีแล้วอีกกระเทยฟรี จาน จับ มันโกงเงิน ไม่มันโกงเงิน
9
วันเขามาซื้อวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่ 12 ค่ะ
เขามาซื้อกี่บาทวันนั้น
ค่ะ เขามาซื้อไก่ 1 ตัวค่ะจำนวน 176 บาทค่ะ แล้วก็เขาจะแจ้งเป็นเงินโอนค่ะ พี่จะสแกนจ่าย น้องก็เลยให้สแกน เสร็จทีนี้แกสแกนแกโชว์สลิปปลอมค่ะพี่ เป็นเงิน 1,000 บาท ขอเงินทอนเป็นเงินสดค่ะพี่ ค่ะ เสร็จทีนี้น้องให้เงินทอนไป เขาบอกว่าไก่มารับแต่เดี๋ยวนะคะ แต่เสร็จทีนี้เขาเอาเงินทอนไปคือไก่แค่ไม่มารับเลยค่ะ หลังจากวันนั้นก็ ถัดมาวันที่ 19 ค่ะ วันที่ 16 ที่เขาไปเจอหน้าร้านพี่สาวก็ไล่จับค่ะ
พี่สาวเจอนี่พี่สาวเจอแล้วตอนแรกเจอแล้วจำยังไงได้บ้างครับ
พี่ชายเจอ ลักษณะ
ลักษณะที่เจอ เหรอคะ ก็ดูออกเลยค่ะ เพราะว่าชุดเขาใส่ชุดเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนสี แล้วก็ถามอีกน้องสาวอีกคนนึงว่าใช่คนนี้ไหมน้องสาวว่าใช่ใช่คนนี้แหละ แล้วก็เดินตามลัดเลาะไปในตลาดออกถนนใหญ่ แล้วก็เดินรอบตลาดตรงนู้นเลยค่ะ แล้วก็ไปเจอในตลาดช่วงที่เขาขายผ้าอยู่ตรงนู้น แล้วก็ไม่ค่อยมีคนไงตรงนั้นช่วงเช้า แล้วก็เข้าไปคุยไปถามกับเขาไง สักพักเขาว่าเออได้จะมาเคลียร์ตรงนี้ เราก็พามาเดินมา พอช่วงไม่มีคนตรงนั้นเขาก็เดินเข้าไปในตลาดลัดเลาะแบบนี้ แล้วก็วิ่งไปทางสถาน ตลาดนัดริมรถไฟอะค่ะ แล้วก็มีคนไล่จับแต่เขาวิ่งเร็วมาก ก็ข้ามถนนใหญ่ไปเลย
แล้วสรุปสุดท้ายเราก็ไม่ได้เจอเขา
ไม่ได้เจอ
เพราะเขาหนีไปแล้วตอนนี้มีการไปแจ้งความไหมฮะหรือว่ายังไงมั่ง
ไม่ได้ไปแจ้งความเลยค่ะพี่
แล้วก็ในตลาดเนี้ยโดนเขาทำอย่างนี้หลายหลายราย
หลายร้าน
หลายร้านมากค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นอาทิตย์ที่แล้วก่อนน้องโดนค่ะ ก่อนวันที่ 12 เป็นร้านพี่สาวเองค่ะ ตรงนู้นโดน1,000เลยค่ะ เอาทั้งไก่แล้วก็ทั้งเงินทอนไปเลยค่ะ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้โอนตังมา ใช่ค่ะ
อยากฝากเตือนคนอื่นคนที่ขายของในตลาดยังไงบ้างไหมฮะ
ค่ะ ก็จะฝากเตือนกับแม่ค้าร้านค้าทั่วไปนะคะ คือไม่อยากให้โดนแบบนี้อะค่ะพี่ คือเขาทำแบบนี้มาหลายร้านมากค่ะ แล้วก็เป็นจำนวนเงินที่หลายบาทเหมือนกันค่ะ ค่ะ
อยากให้วิงวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคดี
ค่ะ ติดตามช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคดีด้วยนะคะ คือสงสารแม่ค้าร้านค้าทั่วไปอะค่ะพี่ คือ
คทาวุฒิ แช่ม ภาพข่าว สมนึก กรมพัก บก.ข่าวภูมิภาค พลดาสุวรรณรายงาน